โหย โหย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  เถ้าแก่น้อยมาแล้วจ้า
ข้อผิดพลาดที่สำคัญในการทำให้กิจการไม่ประสบความสำเร็จ เลือกทำเลผิด ไม่มีความรู้ด้านบริหาร เสียเงินไปกับเรื่องไม่จำเป็น ไม่กำหนดกลุ่มเป้าหมาย ไม่ศึกษาตลาด ขาดความคิดสร้างสรรค์ ขาดข้อมูลในสิ่งที่เรากำลังจะทำ ข้อมูลก็เหมือนกับแขนขาในการทำธุรกิจครับ หากว่าขาดไป เราก็คงจะทำอะไรไม่สะดวก และมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น ถ้าอย่างนั้นก็คิดค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจเอาไว้ ก็จะเป็นการดีกว่านั่นเอง ที่กล่าวมานั้นเป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ซึ่งหากว่าเราต้องการกำจัดจุดอ่อนเหล่านี้ของเราได้ เราก็สามารถดำเนินธุรกิจได้ และมีโอกาสจะประสบความสำเร็จมากขึ้น
คนเราเกิดมาต้องอย่าท้อ ถึงจะท้อก็อย่าถอย
เกิดเป็นคนอย่ายอมแพ้ เถ้าแก่น้อยให้กำลังใจ ท้อได้แต่อย่าถอย เถ้าแก่น้อยให้กำลังใจ
คนเราเกิดมาต้องอย่าท้อ ท้อ แล้วอย่าลืมติดตามเถ้าแก่น้อยอีกนะคะ